อ่ะดูงานของกันและกัน ดูการถ่ายดูการถ่ายการต่างๆอาจารย์จะยังไม่อธิบาย นะคะ นี่คือปัญหาของมือสั่น นี่คือการไม่จับโฟกัส เวลาถ่ายอะไรที่อยู่ใกล้ อย่าเคลื่อนตามสิ่งของจอโทรศัพท์ต้องนิ่ง ไม่ต้องซูมเข้าไปใกล้ ไม่มีใครไปดูใกล้ขนาดนั้น เอาอยู่ถ้าถ้าอยู่ในระดับไหนก็อยู่ระดับนั้นก่อน คนเขาจ้องอยู่ในหน้าจอ เห็นไหมเคลื่อนมันเคลื่อนอะนะมันไม่ไม่นิ่งทำไมเราต้องมี stand แต่นี้ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้ step งานนะ อันนี้อธิบายถึงวิดีโอที่เธอทำจริงๆกระบวนการตัวนี้เนี่ย ถ้าเข้าไปอยู่ในข้อที่ ข้อที่สามได้ คือการจัดดอกไม้ ถ้าในตัวอย่างคลิปคือการจัดดอกไม้ ส่วนนี้คือกระบวนการ ข้อที่สองที่เขาหั่นบรอกโคลีถ้าหั่นบรอกโคลีแล้วมันโล่งเกินไป เราจัดฉากใหม่ เราจะเอาอะไรมาวาง เห็นไหม มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาทั้งหมดเลย นะก็เคลื่อนไปหาเขาไปดูข้างบนอีก เห็นแต่พุงเขา นะซูมเข้าไปอีก การทำคลิปเนาะ เดี๋ยวพวกเราก็จะ ไม่ได้อยู่ใน มันก็คือพวกเราต้องเรียนรู้การไป เพราะถ้าเราจะอัพลงในแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์ม ที่เธอจะต้องทำวิดีโอในในในแพลตฟอร์มของตัวเองทั้งทั้งในเพจ ทั้งใน channel ถ้าเธอถ่ายออกมาไม่สวยวิวไม่สวย เพจเธอก็ไม่น่าสนใจ เธอต้องเรียนรู้หลักการถ่ายหลักการต่างๆ แล้วก็อัพ ต่อไปจะเป็นงานเดี่ยวที่เธอจะต้องทำให้ YouTube ของเธอกับเพจเธอขับเคลื่อน นิ่งๆ เห็นไหมคะ คือ มันมันไม่มีช็อต มันไม่มีช็อตนิ่ง ถ้าเขายกปุ๊บ เธอ stop แล้วก็ cap cap เหมือนเป็นการถ่ายภาพนิ่ง เหมือนแชะแชะเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตอนนี้ คือลายตาหมดเลยค่ะลูก เห็นไหม แต่ที่อัพตรงนี้คือไม่ได้ว่าผ่านนะ อัพให้เห็น เพราะว่าเธอทำเยอะ ตั้งใจทำเยอะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ แต่อัพให้ดู อืม เห็นไหม เอาไปให้แต่ไม่ได้กินเนี่ย ตุ๊กตาไม่ได้กินเนี่ย เห็นไหมอ่ะคือลูกเล่นน่ะนะ ก็พยายามทำเป็น story เข้ามา เข้าใจ story อันนี้ก็คือออกจบสิ้น แต่ถ่ายแต่ช่วงเนี่ยโฟกัส เห็นไหมคะ วนอยู่อย่างเงี้ย นะ วนอย่างเงี้ย อ่ะ มา ที่เธอทำเรื่องตรงนี้เธอวิเคราะห์ออกมา why หัวเราะ
ครับก็ ความคิดริเริ่มนะครับเริ่มมาจากที่ว่าเออ อยากไปร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ต้นทุนงบไม่ค่อยมีมากก็เลย ไปคาเฟ่ที่วิทยาเทพวิไลแห่งนี้ครับ
อืม
ก็ ก็มีข้อข้อผิดพลาดมาหันก็คือไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยครับ
อืม
ใช่แล้วก็คิดว่าเออถ้าใช้มือมันจะได้หรือเปล่า ก็ก็อย่างตามที่เห็นนะครับงานแรกที่พวกผมได้ทำกันมา
อืม
ครับก็อย่างที่สองที่มีปัญหานะครับก็คือเรื่อง อ่าเรื่องการจับมุมครับจับมุมกล้องใช่อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของพวกผมเอง
อืม ไม่ได้ผิดพลาดเธอยังไม่มีทักษะ อืม
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
มันต้องได้รับการฝึกนะ แล้วอะไรอีก
แล้ว ก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่ว่า เอ่อ story อะครับใช่
อ่า อาจารย์กำลังพูดถึง คือในใจกำในใจจะพูดต่อคือเรื่อง story แต่ก็เขาพูดขึ้นมาแสดงว่าตรงกัน อ่ะว่าไง story ของเธออ่ะ
Story ก็ผมตอนแรกอะคิดว่าจะเอาประมาณแบบ feel feeling ที่แบบดูแบบเป็นละมุนละมุนที่